สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาอัปเดตวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันบนเครื่องสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต HUAWEI หลายคนที่ซื้อเครื่องทางช่องทางออนไลน์มาบางทีได้เครื่องมาแกะกล่องเสร็จเรียบร้อยเปิดเครื่องปุ๊บไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะโหลดแอปจากตรงไหนหาแอปนู่นนี่นั่นไม่เจอและจะแก้ไขยังไงก็อาจจะงงนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่ใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ต HUAWEI นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าใครที่รู้อยู่แล้วก็อาจจะไป part ที่ยังไม่รู้ก็ได้นะครับ เครื่อง HUAWEI เนี่ยฮะจะไม่มีในส่วนของตัว Play Store ในตัวเครื่องเพราะว่า HUAWEI โดนแบนจากอเมริกาดังนั้นน่ะเครื่องทุกเครื่องที่จำหน่ายนะครับจะไม่มีในส่วนของตัว Google Service นะครับ Google Service มีอะไรบ้างก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Play Store ที่เราใช้ในการดาวน์โหลดแอปหรือว่าแอปต่างๆของทาง Google ที่นิยมใช้กันก็จะไม่มีติดตั้งมาในตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Google Map Google Drive Google Photo YouTube นะครับซึ่งแอปหลายๆแอปเนี่ยเป็นแอปสามัญที่ทุกคนต้องใช้เลยโดยเฉพาะ Google Map Google Chrome หรือว่า YouTube นะโดยเฉพาะ YouTube เนี่ยทุกคนต้องใช้กันแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัว App Gallery นะครับ App Gallery คืออะไร App Gallery ก็เปรียบเสมือน Play Store ของฝั่ง Android นะครับหรือจะเป็น App Store ของฝั่ง Apple นั่นเองนะครับ App Gallery ก็เป็น Store หรือว่าแหล่งดาวน์โหลดหลักของทางเครื่อง HUAWEI นั่นเองนะครับดังนั้นเราอยากได้แอปอะไรให้เราค้นหาจากตัว App Gallery ก่อนไม่มีเราค่อยไปที่ช่องทางอื่นๆนะครับคราวนี้เมื่อเราเปิด App Gallery เข้ามาแล้วนะให้เราแตะที่ช่องค้นหา หลังจากนั้นนะครับแนะนำให้ติดตั้งสองแอปพลิเคชันนี้ Google Map หรือว่า Google Chrome ก็ได้สองแอปนี้จะมีในตัว App Gallery ของทาง HUAWEI ถ้าเป็นผมแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำในส่วนของตัว Google Map ก็ได้นะครับหรือว่า Google Chrome ก็แล้วแต่ส่วนตัวผมพิมพ์ง่ายๆสามคำ map Map กดค้นหาได้เลย นะฮะ เวลาเรากดค้นหาเสร็จปุ๊บเราเห็นแอปพลิเคชันจะมีสองอันนะครับเป็น map ด้านบนกับ map ด้านล่างนะครับแนะนำนะครับให้ดูอย่างนี้นะฮะถ้าเห็นไหมครับว่า Google Map อันนี้ที่ผมเปิดเข้าไปมันจะมีสัญลักษณ์ตัว G มุมขวาล่างอันนี้จะเป็นที่ทาง Gbox เขาพัฒนาขึ้นมาการใช้งานมันจะไม่ได้ใช้เหมือน Native นะฮะดังนั้นมันจะช้ามันจะหน่วงนิดนึงแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดอันล่างที่เป็นผลลัพธ์จาก Petal Search นะฮะ เรากดติดตั้งได้เลยพอกดติดตั้งไปจะมีข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจอว่าจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันดังต่อไปนี้เพื่อเรียกใช้ Google Map นั่นก็คือ MicroG Service กับ MicroG Companion นะครับเราต้องติดตั้งสองแอปตัวนี้สองแอปตัวนี้ชื่อก่อนหน้านี้จะชื่อว่า Lighthouse อ่าดังนั้นกลายคนบอกอ้าวเฮ้ยแต่ก่อนแนะนำ Lighthouse แล้วตอนนี้แนะนำ MicroG MicroG คือ Lighthouse ที่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็เปลี่ยนชื่อว่า MicroG นั่นเองนะฮะ เมื่อเรากดติดตั้งเขาจะทำการดาวน์โหลด Google Map พร้อมกับ MicroG Service กับ MicroG Companion ที่ซอฟต์แวร์เขาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราติดตั้งไปพร้อมกัน เมื่อเราเปิดแอป Google Map Google Chrome หรือแอป Google Service ขึ้นมา มันจะใช้ได้ ถ้าไม่ติดตั้งตัว MicroG หรือว่า Lighthouse ในชื่อเก่าเนี่ย เวลาเราติดตั้งแอป Google หลายแอปไป มันจะฟ้องเลยว่าเครื่องคุณไม่มีบริการ Google หรือหรือบางแอปเนี่ยก็จะเด้งออกเลย บางแอปกดตกลงแล้วก็ใช้ต่อได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะให้เราติดตั้ง Google Map ปุ๊บจะฟ้องขึ้นมาเลย หรือ Google Chrome ก็ได้ก็จะได้เหมือนกัน อันนี้ก็รอดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งนั่นเอง พอเราได้ในส่วนของตัว MicroG Service กับ MicroG Companion มาเนี่ย ไอตัวนี้จะทำหน้าที่อะไร จะทำหน้าที่ในส่วนของตัวการ sync กับในส่วนของตัวแอปต่างๆของ Google เวลาเราใช้แอปพวก Google Map Google Chrome ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการลงชื่อเพื่อที่จะมีประวัติอย่างเช่น Google Map เนี่ย บางทีเราไปสถานที่ไหน เรากด Favorite ถูกใจไว้ เราปักมงปักหมุดไว้ ถ้าเราไม่ลงชื่อเราก็จะไม่เห็นสิ่งที่เราปักหมุดหรือว่ากด Favorite หรือว่ากดถูกใจกดรายการโปรดไว้นะครับ ดังนั้นต้องลงชื่อตัว MicroG Service กับ Companion ตัวนี้ มันจะทำหน้าที่เป็น Google Service ในตัวเครื่อง HUAWEI เพื่อที่จะให้ลงชื่อ และเพื่อให้ใช้งานแอปต่างๆของทาง Google ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมี MicroG Service กับ Companion ใช่ไหม มันจะช่วยเรื่องการแจ้งเตือนของตัวแอปพลิเคชัน พวก ไลน์ แล้วก็แอปต่างๆที่ต้องได้รับการแจ้งเตือนด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องติดตั้งลงบนตัวเครื่อง HUAWEI ทุกเครื่องนั่นเอง อันนี้จะอธิบายแบบว่าละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยรู้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วอาจจะแบบ skip ข้ามไปก็ได้ อันนี้เอาแบบมือใหม่เลยนะฮะอันนี้กำลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคหลังจากนั้นเรากดเปิดเลย พอกดเปิดขึ้นมาเห็นไหมครับ ที่แถบแจ้งเตือนจะมีคำว่า MicroG Service นะครับ Request Location Permission นะดังนั้นให้เราแตะที่แถบแจ้งเตือน แล้วก็กดอนุญาตตลอดเวลานะครับ หรือว่า all time เลยนะครับ กดอนุญาตตลอดเวลาตึ๊บเพื่อที่จะให้แอปเขาทำงานพื้นหลังตลอดเวลา เพื่อที่จะรับส่งการแจ้งเตือน แล้วก็ทำหน้าที่ซิงข้อมูลนั่นเองอ่าคราวนี้เราก็จะลงชื่อเข้าใช้งานได้แล้ว แต่ผมจะไม่ลงชื่อให้นะครับว่าจะจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ คราวนี้ต่อมาเราติดตั้ง Google Map แล้วมันจะติดตั้ง MicroG เพื่อให้เราใช้งานแอปต่างๆของทาง Google ได้ โดยที่มันไม่ฟ้องมันไม่เด้งแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมอยากจะแนะนำให้ติดตั้งอีกหนึ่งแอปนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัว Gboard ทำไมต้องติดตั้ง Gboard หนึ่งเลยนะครับ คีย์บอร์ดที่ติดตั้งมาในตัวเครื่องเนี่ย ผมว่าฟอนต์หรือว่า Layout มันยังไม่สวยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจะไม่สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ ดังนั้นผมจะแนะนำให้ติดตั้งตัว Gboard Gboard ก็เป็นคีย์บอร์ดของทาง Google ตัวนี้จะใช้คำสั่งเสียงได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Layout หรือฟอนต์ต่างๆ ผมว่าเขาทำออกมาได้ดี ให้เรากดติดตั้งอันที่เป็นผลลัพธ์จาก People Search นะครับ กดติดตั้งได้เลย ข้อดีของเขาก็คือว่า Layout การวางแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดค่อนข้างที่จะดูดีสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ ผมมาใช้บ่อยมากบนสมาร์ทโฟน บางทีขับรถอยู่อะไรอยู่ก็จะแตะรูปไมค์แล้วก็พูดนะครับ ให้เขาพิมพ์ให้ เพราะว่าบางทีเนี่ยขับรถอยู่เราพิมพ์มันอันตรายนะครับ ถ้าต้องการตอบกับข้อความตอบกับอะไรสำคัญสำคัญผมก็จะกดไมค์แล้วก็พูดให้เขาพิมพ์ได้เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดแอป Gboard ขึ้นมา กดเปิดใช้งานในการตั้งค่า นะฮะเลือกเปิดการทำงานของแอป Gboard นะครับย้อนกลับมา ครับย้อนกลับมานะครับแล้วก็เปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเลือกเป็นคีย์บอร์ดตั้งต้นนะฮะ กดเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้เข้าที่แอป Gallery ใหม่เห็นไหมครับ ตัว Layout ฟอนต์ต่างๆ ก็ดูสวยงามขึ้นดูดีขึ้นนะครับในการใช้งานผมว่าส่วนตัวผมชินมากๆกับตัวแป้นพิมพ์ของ Gboard คราวนี้ถ้าเราจะใช้คำสั่งเสียงเราก็แตะรูปไมค์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการติดตั้งแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองเป็นตัว Gboard คราวนี้ตัวต่อมาที่เราจะต้องติดตั้งนะครับอ่ะถ้าใครจะใช้ในการค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ย เครื่อง HUAWEI จะมีตัวเบราว์เซอร์ HUAWEI Browser แต่ว่า HUAWEI Browser เนี่ย ส่วนตัวอาจจะไม่คุ้นชิน ก็อาจจะใช้งานไม่ถนัด แนะนำว่าเราก็ดาวน์โหลด Chrome มาติดตั้งได้ Chrome นะครับ จะต้องติดตั้งจากตัว AppGallery นะ บางทีติดตั้งจากช่องทางอื่นเนี่ย มันจะติดตั้งไม่ได้นะกด Chrome เลย นะ Chrome ก็จะมี สอง อันนะครับ แนะนำว่าให้ติดตั้งจากผลลัพธ์ที่เป็น People Search นะครับ ถ้าแอปไหนมันมีคำว่าติดตั้งกับรับนะครับ ให้เลือกอันที่เป็นติดตั้งนะครับ ถ้าเลือกคำว่ารับเนี่ย มันจะวิ่งไปที่หน้าเว็บ ให้เราโหลดจากหน้าเว็บดังนั้นเนี่ย มันจะทำงาน สอง ขั้นตอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราโหลดเสร็จต้องกดติดตั้งอีกทีหนึ่ง แต่อะไรที่ขึ้นคำว่าติดตั้งที่แถบด้านหลังนะครับ เรากดติดตั้งเสร็จปุ๊บพอโหลดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะ install ให้เราอัตโนมัติเลย โอเค อันนี้เราเขาโหลดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแอปที่สำคัญอีกแอปหนึ่งนะครับที่จะต้องติดตั้งบนเครื่อง HUAWEI นั่นก็คือในส่วนของตัว Gbox Gbox คืออะไร Gbox ทำหน้าที่อะไร Gbox นะครับ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บนเครื่องสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต HUAWEI นะครับ เพราะว่าใน AppGallery เนี่ยหลาย ๆ แอปมันก็ยังไม่มีนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เอาง่าย ๆ เลย ผมต้องการในส่วนของตัว Gmail อ่ะผมต้องการ Gmail ผมต้องการใช้ Gmail เนี่ยกดค้นหาเห็นไหมครับ บนเครื่อง HUAWEI ก็ยังไม่มี Gmail อ้าวแล้วอันบนคืออะไรอันบนสุด Gmail นะอันเนี้ยจะไม่ใช่เป็นแอปพลิเคชันนะจะเป็น Quick App ถ้าเป็นในส่วนตัวสัญลักษณ์ อันนี้เป็นการสอนไปในตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัว G มุมขวาล่าง เป็นแอปที่สร้างขึ้นจากตัว Gbox นะครับ มันจะทำงานไม่เหมือน Native ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ใช่ Native App นะมันจะช้าจะหน่วงกว่า ถ้ามีอันที่แบบว่าไม่มีสัญลักษณ์ตัว G ให้โหลดจากอันนั้นดีกว่า แล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงถ้าเป็น Quick App แบบนี้ Quick App ก็คือว่าเป็นการดึงหน้าเว็บไซต์มาใช้งานดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ขั้นตอนในการใช้งานเครื่อง HUAWEI มันยุ่งยากมันก็เลยทำสิ่งเหล่านี้มา แต่เขาก็ยังไม่ลบออกไปนะครับ จริงๆแล้วมันควรที่จะเอาออกไปได้แล้วนะฮะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้แบบ native แล้วนะครับ มันก็ยังมีโชว์มา บางคนเนี่ยมือใหม่ก็ไม่รู้นะครับดังนั้นเนี่ยตัว Quick App เป็นการใช้งานแบบหน้าเว็บไซต์ ซึ่งทาง HUAWEI เขาดึงมา มันจะใช้งานได้ง่ายขึ้น แทนที่เราจะเข้าไปเว็บแล้วพิมพ์ Gmail มาเสียเวลา แล้วก็ Gbox ก็มันก็จะช้าจะหน่วงกว่า ถ้าเป็นมุมขวาล่างที่ข้างๆโลโก้เขียนว่า Gbox อันนี้ก็จะไม่ใช่การใช้งานแบบ native ให้เลือกแบบที่ไม่มีสัญลักษณ์ Quick App หรือว่า Gbox นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ ให้เราทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน Gbox ลงไป คราวนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมระหว่างโหลดแอปนะครับ ตัว Gbox สมัยก่อนหน้านี้เขาจะทำหน้าที่จำลองในส่วนของตัว Google Service มันจะช้ามันจะหน่วงกว่า แต่ปัจจุบันเขาจะทำหน้าที่ได้ สอง แบบ ก็คือว่าจำลองนะครับแอปต่างๆของ Google ในตัวในด้านในของ Gbox แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันโดยตรงลงเครื่องแบบ Native นะทำหน้าที่ได้ สอง หน้าที่ แต่อัปเดตล่าสุดเนี่ยมันจะทำหน้าที่ติดตั้งแอปลงบนตัวเครื่องโดยตรงเพื่อใช้งานแบบ Native นะอันนี้มันจะดีกว่า แต่ว่าบางแอปที่มันยังใช้งานไม่ได้ เราก็จะต้องใช้งานด้านในของ Gbox ในตัว Service ของ Gbox นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เรากดเปิดเลย พอกดเปิดเสร็จกด agree นะครับ แล้วก็เราจะเห็นในส่วนของตัว Play Store ให้เรากดที่ Play Store ค้างไว้ แล้วก็ปล่อย จะมีคำว่า create shortcut หรือว่าทางลัด สร้างทางลัด เรากดสร้างปุ๊บ เขาก็จะมีไอคอน Play Store อยู่ที่หน้าจอ ส่วนตัวผมตัวนี้เราก็ซ่อนไปที่โฟลเดอร์ App Folder ได้เลย เราก็จะได้แค่นี้ วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็อันที่หนึ่งเลย ให้เราดาวน์โหลดจาก AppGallery โดยเฉพาะกลุ่มแอปที่เป็นธนาคารแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกโลจิสติกที่ต้องใช้พวก location อะไรพวกนี้ครับ ถ้าใน AppGallery มีให้โหลดจาก AppGallery ก่อน โดยเฉพาะธนาคารอันนี้สำคัญเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ ถ้าโหลดจากช่องทางอื่นในธนาคารมันมีค่อนข้างตรวจสอบความเข้มงวดสูงนะครับ ถ้าเราโหลดมาจากช่องทางอื่น หรืออัปเดตจากช่องทางอื่นจะฟ้องไม่ให้ใช้งานนะฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องดาวน์โหลดจาก AppGallery เท่านั้นนะครับ แล้วก็แอปอะไรที่มีก็โหลดจากในนี้ ถ้าแอปอะไรที่ไม่มีค่อยไปดาวน์โหลดจากในส่วนของตัว Gbox ที่เราสร้าง Shortcut Play Store มา ผมยกตัวอย่างข้างต้นนี้บอกไปอย่างเช่น Gmail นะครับ Gmail เนี่ยเรากดเข้าไปแล้วมันยังไม่มีแอป Gmail ใช่ไหม เราต้องการใช้แอป Gmail บนเครื่อง HUAWEI เราก็ไปดาวน์โหลดจาก Play Store Gbox ได้ คราวนี้ลงชื่อนะครับ เราก็ลงชื่อด้วยบัญชี Google ที่เรามีได้เลย ผมขออนุญาตลงชื่อสักครู่นะครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้เราทำการใส่ Gmail Password ของเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอเขาซิงค์ข้อมูลสักครู่หนึ่ง นี่เราก็จะได้ในส่วนของตัวเข้าหน้า Play Store แบบนี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลย เช่นผมต้องการติดตั้งตัว Gmail กดค้นหานะครับ เราก็ติดตั้งได้เลย ข้อดีนะของการติดตั้งแอปพลิเคชันในส่วนของตัว Play Store ที่เราสร้าง shortcut จาก Gbox เราจะสามารถซื้อแอปพลิเคชันได้ เช่นเราต้องการซื้อแอปนี้ เราก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับ มันก็จะลิงก์ไปทางในส่วนของตัว Google Pay นะครับ เราสามารถที่จะชำระเงินได้เลยนะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเด้งให้เราเปิดอนุญาตให้ติดตั้งจากแอปภายนอก เรากดเปิดใช้งานย้อนกลับมานะแล้วเขาจะเด้งที่เราติดตั้งนะครับ กดติดตั้งแค่นี้เองนะก็จะติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับมันจะมีในส่วนของตัวบางแอปพลิเคชัน ที่เราติดตั้งไม่ได้ หรือว่าติดตั้งไปแล้ว มันใช้งานไม่ได้ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ เออผมไม่แน่ใจว่าแท็บเล็ตเป็นหรือเปล่านะครับ เขาจะเปิดใช้งานไม่ได้ พอกดเปิดมาปุ๊บ มันจะค้างนะครับ มันจะค้างแล้วมันไปไหนต่อไม่ได้ อ่ะแต่เหมือนแต่เหมือนมีเขาลางว่าจะเป็น เดี๋ยวขอเคลียร์แอปก่อนนะครับเคลียร์แอปก่อนแล้วเข้ามาอีกทีหนึ่งกดเปิดแอปเข้ามา เห็นไหมฮะ มันไปไหนต่อไม่ได้ มันค้างหน้านี้เลยนะครับ มันไม่ให้เราทำอะไรเลย นี่คราวนี้วิธีการแก้ปัญหาทำอย่างไรนะครับ วิธีการแก้ปัญหาให้เราลบแอปตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่ตัว Gbox หลังจากนั้นแตะที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับ เลือก Setting หลังจากนั้นเลือกหาคำว่า Advanced Setting มันจะมีคำว่า Install to Device มันจะติ๊กเปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว ให้เราปิดก่อนนะครับ กด Confirm ย้อนกลับมาให้เราเข้า Play Store นะฮะ ให้เราเข้า Play Store นะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ในส่วนของตัว The One อีกอันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ติดตั้งใหม่ๆ คราวนี้นะครับ เขาติดตั้งจะไม่ติดตั้ง install ลงเครื่องที่หน้าจอแบบนี้นะครับ เขาจะติดตั้งด้านในของตัว Gbox แล้วก็สร้าง shortcut มาด้านนอก ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานแอปได้ ดังนั้นถ้าในส่วนของตัวแอปไหนที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ หรือว่าติดตั้งได้ แล้วมันฟ้องหรือว่ามันค้างไปไหนต่อไม่ได้ ให้เราทำแบบนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีแอป The One ในนี้ด้วยนะครับ แล้วด้านหน้ามันก็จะสร้าง shortcut ให้เราด้วยเนี่ยแล้วคราวนี้เรากดเปิดเข้าไปใหม่ ลองดูจากเมื่อกี้มันค้างนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ใช้ได้ มันให้เราลงชื่อเข้าใช้งานแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ ที่สำคัญที่บอกไปย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรที่มีใน AppGallery ให้โหลดจาก AppGallery ก่อนครับ อะไรที่ไม่มีก็โหลดจากนี้ได้ อย่างเช่นแอปพวกโซเชียลต่างๆ เราโหลดจากในนี้ได้ เช่น Facebook ไลน์ นู่นนี่นั่นนะครับ เราโหลดจากในนี้ได้เลยนะฮะ อย่างตัว Facebook หรือว่า Instagram นะครับ เราโหลดจากในส่วนของตัว Play Store Gbox ได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Play Store Gbox เนี่ย มันก็ไม่ได้มีแอปที่ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางแอปมันก็ยังติดตั้งไม่ได้ เราจะต้องดาวน์โหลดจากแหล่งดาวน์โหลดอื่นๆอีก แต่ใครที่โหลดแอปต่างๆได้ตามปกติทั่วไป ทั้ง AppGallery แล้วก็ Play Store ที่สร้างมาจาก Gbox แล้ว เราก็ไม่ต้องไปใช้แหล่งดาวน์โหลดอันที่สามที่ผมจะแนะนำย้ำกันแบบนี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยแอปทุกแอปที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย เราโหลดใช้งานได้หมดแล้ว เราก็จะไม่ต้องใช้งานแหล่งดาวน์โหลดที่สาม คราวนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ถ้าผมต้องการแอปพลิเคชัน Disney Hotstar แล้วผมติดตั้งตัวนี้มันยังไม่สามารถติดตั้งลงบนตัวแท็บเล็ตหรือว่าเครื่อง HUAWEI ได้นะครับ มันจะฟ้องขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมให้ดูรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะฟ้องแบบนี้นี่นะครับ นี่มันจะฟ้องขึ้นมา พอเรากด ปุ๊บ มันก็จะเด้งออก มันจะไม่ได้ติดตั้ง ดังนั้นเอาง่ายๆมันไม่สามารถติดตั้งแอปนี้ได้นะครับ มันก็จะมีแอปหลายแอปพอสมควร อย่างพวก Disney Plus อ่า Netflix Netflix ก็จะเป็นการใช้งานที่เป็นแบบว่าสร้าง shortcut มาจากตัว Gbox มันก็จะหน่วงจะช้าบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้งานแบบ native นะวิธีการทำอย่างไร คราวนี้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ เข้าเบราว์เซอร์ Chrome หรือว่า HUAWEI Browser ก็ได้นะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราพิมพ์ Aurora โอ เอส เอส แล้วก็กดค้นหานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเจอในส่วนของตัว Aurora ที่เป็นในส่วนของตัว โอ เอส เอส ดอท คอม นะครับ ลิงก์ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับ เราแตะข้างบนก็ได้ อ่าหรือถ้าข้างบนใครเปิดไม่ได้ลองกดที่ด้านล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะอันเดียวกัน อ่า อันเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราแตะคำว่าดาวน์โหลดที่ด้านบน หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยมันจะมีคำว่า nice nice หรือกับตัว release นะครับ ให้เราเลือกอันล่างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันแบบเป็นทางการ ส่วนอันอันบนอีกอันหนึ่งมันจะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวแบบว่าเป็นตัว test นะครับ อันนี้เห็นปะมันก็จะมีเวอร์ชันเยอะมากเลยนะครับ เป็นตัว test ให้ใช้ตัว release เราก็เลือกเวอร์ชันที่ใหม่สุด ตอนนี้ก็เป็น สี่จุดห้าจุดหนึ่ง แล้วกดดาวน์โหลด เราก็กดเปิด แล้วก็กด ติดตั้ง กดเปิด กด next ถัดไป จริงๆกดนี้เลยนะ กดด้านบนก่อนนะ มันจะมีสามอันให้เราไปกด permission เปิดสิทธิ์ก่อน เปิดสิทธิ์ก่อนเลย นะครับ ถามว่าเราไม่กดเปิดเรานิ่งๆไปได้ไหมได้ เวลาเราเราใช้งานแอปมันก็จะฟ้องอีกทีหนึ่งนะครับ กดเปิดสิทธิ์ permission ให้หมด กด next ถัดไป อันนี้ next ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ลงชื่อด้วยบัญชี Gmail ที่เรามีได้เลย ถ้ายังไม่มีเราใช้อันล่างก่อนได้ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานแบบไม่ลงชื่อนะครับ อ่า คราวนี้มันก็จะได้ในส่วนของตัว Aurora แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองโหลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชันหนึ่งอันก็คือ Disney Hotstar ที่เมื่อกี้ที่เรามีปัญหานะครับ แล้วก็กดเข้าไปกด install แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ดาวน์โหลดจากในส่วนของตัวอีแหล่งดาวน์โหลดหนึ่งนะครับหรือว่าแหล่งดาวน์โหลดที่สามนั่นเองในกรณีที่เฮ้ยในตัว Gbox เราโหลดไม่ได้นะครับเราก็มาโหลดในนี้ คำถามอาจจะมีหลายคนถามว่าเอ้ยอย่างนั้น Gbox มันยังไม่สมบูรณ์บางแอปมันดาวน์โหลดไม่ได้ในตัว Aura Store มันเหมือนจะดีกว่ามันโหลดได้เกือบทุกแอปเลยใช้อันนี้ไม่ดีกว่าหรือคำตอบนะฮะว่าจริงๆถ้าใครที่ ไม่ได้ซื้อแอปอะไรก็ใช้ในส่วนของตัวอันนี้ได้เหมือนกันดาวน์โหลดแทนตัว Play Store Gbox ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเราโหลดจากในส่วนของตัว Play Store ที่เราสร้างจาก Gbox ขึ้นมา บางแอปเราต้องการจะซื้อต้องการที่จะเติมเกมอะไรเงี้ยถ้าเราดาวน์โหลดจากแหล่งดาวน์โหลดนั้นจะสามารถที่จะ ซื้อไอเทมเติมเกมหรือว่าซื้อแอปได้นะครับแต่แหล่งดาวน์โหลดจาก Aura Store เราดาวน์โหลดติดตั้งได้ถ้าเราจะซื้อแอปซื้ออะไรมันจะไม่ลิงก์กับตัว Google Play นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าใครซื้อแอปซื้อเกมแนะนำว่าให้โหลดจากตัว Gbox ดีกว่าอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็ดาวน์โหลดติดตั้งได้แล้วนะครับบางทีมันเด้งเป็นแนวตั้งนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ set rotate ไว้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววิธีการนะครับในดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนเครื่องสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตเบื้องต้นเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมให้เข้าใจง่ายๆอันที่หนึ่งนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดจาก AppGallery ก่อนนะครับอะไรที่ AppGallery มีให้โหลดจาก AppGallery โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มในส่วนของตัวโลจิสติกขนส่งต่างๆแนะนำว่าให้โหลดจากในส่วนของตัว AppGallery ก่อนหรือว่าแหล่งดาวน์โหลด หลักก่อน ต่อมาใน Play Store นะครับของตัว Gbox เอาไว้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google หรือแอปต่างๆที่ยังไม่มีในส่วนของตัว AppGallery นะครับบนอันนี้ได้แต่ถ้าเราดาวน์โหลด ใน AppGallery กับในนี้มีทุกอย่างที่เราใช้งานครบแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องใช้ Aura Store นะครับ Aura Store หรือว่าแหล่งดาวน์โหลดที่สามใช้ในกรณีที่บางแอปที่เราจะต้องทำการติดตั้งลงบนตัวเครื่องเนี่ยมันติดตั้งไม่ได้ใน Play Store ของ Gbox หรือใน AppGallery ยังไม่มีอย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูข้างต้นก็คือ Disney Plus Hotstar มันยังติดตั้งไม่ได้เราก็สามารถใช้ Aura Store ได้อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแหล่งดาวน์โหลดแล้วก็ในส่วนของตัวคำถามที่ว่า Play Store ที่เราสร้าง shortcut มาจาก Gbox กับตัว Aura Store นะครับแตกต่างกันอย่างไรเมื่อเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าในนี้มันก็มีแอปทุกแอปเลยเพราะว่ามันดึงในส่วนของตัว มันดึงมันดึงรูปแบบการทำงานของทาง Play Store มาเลย ทุกแอปเราหาได้หมดเลยนะครับในนี้มีหมดทุกอย่างเลย เราติดตั้งในนี้ได้หมดเลย แต่ข้อเสียของการติดตั้งใน Aura Store ก็คือว่ามันจะไม่สามารถซื้อแอป หรือว่าซื้อไอเทมซื้อเกม หรือว่าเติมเกมได้นั่นเอง ถ้าเราโหลดจากตัว Play Store ที่เป็นในส่วนของตัวสร้าง shortcut มาจาก Gbox มันจะสามารถที่จะซื้อแอปซื้อเกมได้นั่นเอง ก็เป็นข้อแตกต่างประมาณนี้นั่นเองมาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกันล่าสุดใครมีคำถามใครมีข้อสงสัยอะไร ดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจตรงไหน สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้คำปรึกษากับเพื่อนๆสมาชิกให้รับทราบ หรือถ้าผมพูดผิดอะไรไปก็แนะนำกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับแก้ไขให้นั่นเองจากองค์รวมความรู้ของผมมีประมาณนี้ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครดูคลิปนี้จนจบนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ ช่วยฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ